สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องบ้านธาโรต์แหล่งรวมคำพยากรณ์จากศาสตร์ไพ่ธาโรต์วันนี้นะครับเรามาพบกันใน Talk with Me สนทนาสไตล์ภชิรวิชญ์ประจำวันศุกร์ นะครับที่ 10 กรกฎาคม 2563 วันนี้เรามากันในวันศุกร์เราจะพูดคุยถึงชีวิตของคนวันศุกร์เรามาพร้อมไพ่ธาโรต์ชุด Spell Castle ที่เราใช้อ่านชีวิตของคนวันศุกร์นะครับเราจะดูสิครับว่า Spell Castle จะตอบชีวิตคนวันศุกร์ไว้ว่าอย่างไรกันบ้าง คนวันศุกร์ครับไพ่ใบแรก ได้ไพ่มาเป็นสถานการณ์รอบกายเป็น Knight of Wands กับหัวจริงๆนะครับณช่วงนี้เนี่ย ตัวเขาเอง เบา สถานการณ์รอบข้างกายมันเริ่มเบา แล้วตัวเขาเองก็เบา เบาที่จะในการที่จะทำอะไรในการดำเนินการอะไรในการที่จะจัดการอะไรลงอยู่มากจนถึงมาก เลยนะมากที่สุดเลยนะต้องบอกคำนี้ถามทำไมถึงพูดคำนี้เพราะตัวของคุณเองนะครับ เริ่มทำอะไรก็คือเหมือนกับไปทั้งสะสางสถานการณ์ช่วงนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้ ไปจัดการไอ้สิ่งที่มันค้างคามานาน สิ่งที่มันทำมานานมันถึงว่าที่ต้อง จัดการสะสาง ให้ หลายอย่างมันค่อยๆ คลี่ค่อยๆคลาย แล้ว สิ่ง ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ คนวันศุกร์ก็เลยมองว่า ไอ้ความสำคัญเหล่านั้นนะ มันก็ถึงเวลาแล้วเนาะ ที่ต้องมานั่งจัดการให้สิ่งต่างๆมันลุล่วงไปด้วยดีเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีครับตอบง่ายๆว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สามารถจัดการ สิ่งต่างๆแต่ไม่ใช่บอกว่ารอให้มันลอยเข้ามานะคุณเหมือนจะต้องดำเนินการเหมือนต้องเข้าไปหาเหมือนต้องเข้าไปจัดการและในจุดหนึ่งคือ คุณได้เคลียร์มันออกไปจากใจ มันเป็นสถานการณ์ที่เคลียร์เรื่องเก่าๆออกไปจากชีวิตออกไปจากหัวใจออกไปจากในห้วงคำหนึ่งเพื่อมันเสร็จลุล่วงและคลี่คลาย นะครับคราวนี้มาดูการงานคนวันศุกร์ครับ การงานคนวันศุกร์ได้เป็น Queen of Pentacles จริงๆเลยอ่ะ บอกคนการงานดีไหมในการวันศุกร์ดีไพ่ Knight of Wands กับหัว ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องราวที่ว่าจะต้องอะไรก็ตามแต่พอมาเจอ Queen of Pentacles คือราชินีเหรียญเนี่ยการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีการที่มีคนให้ความสำคัญกับคุณอย่างมากในการที่คุณจะทำอะไรคุณจะดำเนินการแบบไหน คำพูดของคุณมันดูมีประโยชน์คำพูดของคุณมันดูมีคุณค่าการทำงานในเนี่ยบอกเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เรื่องของคุณค่าการพูดของคุณนี่มันช่วยบอกทางออกหรือจัดการทุกอย่างลงไปได้เลยนะ แต่เห็นอีกด้านหนึ่ง บางครั้งบางทีด้วยความว่าเป็นราชินีเหรียญ คนวันศุกร์ก็เลือกที่จะไม่ทำอะไร ก็เลือกที่จะนั่งอยู่เฉยๆก็เลือกที่บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ขอนั่งนิ่งๆก่อนละกันทำงานมาเยอะละมองเห็นสองด้านนะคราวนี้พอหยิ่งทำงานเยอะคนต้องการคุณเยอะ ถูกไหมค่าตัวก็เลยแพง คนก็จะเรียกตัวคุณก็เล่นองค์ได้พอสมควรเลยนะในรอบสัปดาห์นี้ คุณก็พยายามจัดคิวการนัดหมายใหม่ พยายามจัดคิวการทำงานตารางการทำงานใหม่ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเห็นในการที่น่าจะเอามาใช้กับการที่เล่นองค์เลยแล้วคนเห็นความสำคัญ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เราจะขึ้นราคาค่าตัวไม่ใช่แต่ให้เขาเห็นความสำคัญเมื่อเขาเห็นความสำคัญเราก็ให้ความสำคัญกับเขาแต่เราก็ต้องจัดการการทำงานของเราใหม่เพื่อให้จุดที่เราอยู่หรือ position ที่เราอยู่เกี่ยวกับการงานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเจอหรือมันอยู่ในจุดที่มันดีและเหมาะสมนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องการเงินคนวันศุกร์ครับ การเงินคนวันศุกร์ได้เป็น Nine of Wands การเงินคนวันศุกร์นะครับบอกจริงๆในช่วงนี้ ก็มีรายได้นะ ก็มีรายได้พอตัวมีค่าใช้จ่ายพอแรงแต่สามารถ cover ได้ไหมผมยังมองเห็นการที่ยังสามารถจัดการสิ่งต่างๆเหล่านั้น ไปได้อยู่นะ ยังสามารถจัดการเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไปได้อยู่นะถ้าถามว่ามันจะใช้จ่ายอะไรได้เยอะไหม งานดี นะครับสถานการณ์รอบข้างกายดี แต่กลับกลายว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่การแห่งการจับจ่าย งั้นมันไปสนับสนุนคำว่าผมมองว่าคนมาสู่บางทีอาจจะเลือกที่จะพัก การทำงานเพื่อจัดสรรเวลาเพื่อจะคลี่คลายอะไรงั้นการที่จ่ายหมายว่าคุณก็ต้องเอาเงินมา เงินที่คุณเก็บนะครับเงินที่คุณมีเอารายได้ที่เคยสะสมไว้เนี่ยมาประมวลมาใช้ มาให้ผ่านช่วงเวลาช่วงเหล่านี้ว่าเพื่อจะรอเวลาในการกลับมาทำงานใหม่อีกครั้ง ถามว่าคุณหลีกนี้หนีเล้นเรื่องการไม่ใช้จ่ายได้หรือเปล่า ไม่ได้ง่าย แล้วถามว่าแล้วจะเหลือไหม ก็ต้องบอกจริงๆว่าด้วยความว่าไม่ทำเนอะเราพูดโดยตามหลักความจริงอยากมีแต่ไม่หามีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมาแต่ไม่ได้ขวนขวายในการที่มาจ่ายก็ต้องใช้ถามว่าเงินที่มีมันเหลือไหมมันก็ลดปริมาณลง คุณก็ไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะแต่คุณใช้จ่ายตามจำเป็นนี่แหละแต่ด้วยคุณไม่ได้หาอะไรเข้ามาเยอะค่าใช้จ่ายมันยังเดินอยู่ตลอดเวลาเหมือนมีคำพูดที่เขาพูดหลังๆที่ผมจะพูดโดยเสมอว่า ฟิกคอร์สค่าใช้จ่ายมันไม่เคยลดลง มันยังอยู่เท่าเดิมประหยัดไงก็ตามมันก็ยังอยู่เท่าเดิม แต่ถ้าคุณอยากแก้ไขค่าใช้จ่ายไม่ให้คุณประหยัดไม่ใช่คุณต้องหารายได้เข้ามาเพิ่ม เหมาะสมกับยุค New Normal นี้มากเลยแล้วคนวันศุกร์ก็บอกว่าในช่วงนี้อยากพักอยากนิ่งๆ ก็เลย เหมือนจะต้องควักค่าใช้จ่ายตัวเองออกมาจ่าย ไปก่อนเพื่อรอเวลาในการที่จะได้รายได้นั้นเข้ามาใหม่ หลังจากกลับมาทำงานอีกครั้ง นะครับคราวนี้มาดูความรักของคนวันศุกร์ครับ ความรักของคนวันศุกร์ได้ไพ่เป็น2เหรียญกลับหัว จริงๆเลย มันต้องพูดคำนี้ว่า ใครๆเขาก็บอก ใครๆเขาก็เตือน ต้องบอกคำนี้ คุณก็อยากรู้คุณก็อยากเห็นกับตา คุณก็เลยลองเข้าไปดูคุณก็เลยลองเข้าไปใกล้คุณก็เลยลองให้โอกาสกับความรักของคุณอีกครั้งมันเป็นแบบเดิมไหมมันก็ไม่ได้แตกต่างกว่าเดิมหรอกคุณ แต่ด้วยความว่า ก็มันอยู่กันมาแล้วอ่ะก็มันเลือกมาแล้วก็มันรักไปแล้ว ก็เลือกที่จะอยู่คุยหรือจัดการอะไรก็ตามให้ด้วยความเข้าใจ ให้ด้วยความ เพื่อให้สถานการณ์ ต่างๆระหว่างคุณกับคนรัก มันคลี่คลายเบาบาง ลงบ้าง ไม่ใช่มีแต่อะไรก็เลี่ยงแล้วก็หลบเลี่ยงแล้วก็หลบไม่ได้จัดการให้มัน รู้ล่วงไปสักอย่างแต่คุณทำมันเนี่ยคุณทำเพื่อให้ทุกอย่างมันเคลียร์ให้มันพอเข้าใจเพื่ออนาคตข้างหน้าเขาบอกคำนี้จะถามว่ามันจบไหมผมบอกมันจริงแล้วอุปนิสัยนะครับมันบอกมันไม่จบง่ายๆหรอกสถานการณ์ความรักก็บอกยิ่งพยายามเคลียร์ สถานการณ์มันดีขึ้นณช่วงเวลาเนี้ยน้ำมันลดคุณเลยเดินได้ง่ายแต่คุณอย่าลืมนะครับน้ำมันก็มีสิทธิ์ขึ้นมาในจุดที่คุณยืนอยู่แม้คุณหยุดเดินได้ไหมคุณหยุดเดินไม่ได้คุณทำเพื่ออนาคตแต่คุณไม่ได้ย่ำอยู่กับที่นี่ คุณก็ต้องพยายามเดินไปแล้วคุณยืนบนอะไรคุณยืนบนขี้เลนมันก็เลยเกิดความที่ไม่มั่นคง นั้นการที่ไม่มั่นคงคุณก็ต้องพยายาม หาหลักจับหลัก แล้วค่อยๆเดินไปอย่างที่คิดวิธีการคิดคุณไม่ผิด แต่ในการทำณเวลาเนี้ยมันต้องใช้เวลาแล้วตัวแปรคือสิ่งที่อยู่รอบข้างกายหรือคนรักของคุณเขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรม คุณเข้าใจว่าเขาจะเข้าใจไหมเขาเข้าใจอะไรมากขึ้นแต่ตัวเขายังเป็นตัวเขาความรักคุณกับเขาก็ยังเป็นความรักคุณกับเขาบางทีมันก็ต้องเปลี่ยนความเข้าใจ แล้วให้เวลาโดยการที่ลงมือทำไปเรื่อยๆเพื่อเป็นการที่จะสืบสาวเข้าไปถึงในจุดที่ ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องสุดท้ายของคนวันศุกร์ครับสุขภาพคนวันศุกร์นะครับเรียกว่าเป็น Three of Cup กับหัวและหมวกหนึ่งอย่างครับ ทานอาหาร จะเดินเหินไปไหนเดินเข้าห้องครัว นี่ตอบง่ายๆเลยนะ เดินเข้าห้องครัว ระวังปัญหาการลื่นล้ม เดินเข้าห้องน้ำระวังลื่นจะเข้าห้องน้ำอะไรก็ตามระวังลื่นมีโอกาสล้มลงไปสะโพกข้างถ้าอายุเยอะหน่อยระวังฟาดหัวลงกับพื้นก็จะมีปัญหาลุกลามใหญ่โตได้อย่างน้อยก็แค่ช้ำในอย่างมากก็มันก็ลามแหละเราคราวนี้จะเดินเหินไปไหนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงมอง ค่อยๆช้าๆอย่ารีบอย่ามัวแต่คุยอย่ามัวแต่สนใจสิ่งต่างๆรอบข้างกาย อีกหนึ่งอย่างครับช่วงเวลานี้ ผมตอบงี้ ด้วยความว่าพักผ่อนไม่พอ มันอาจจะลามมาจากที่ คุณทานอาหารเยอะอาหารไม่ย่อยคุณทานอาหารก่อนนอนเยอะเกินไปอาหารที่เป็นมื้อหนักมากเกินไปอาหารกินเข้าไปแล้วมันเคี้ยวไม่ละเอียดมันไม่ย่อยมันเกิดการแน่นเกิดการจุกมันทำให้นอนแล้วไม่สบายตัว วันหนึ่งเป็นลักษณะอย่างนี้อีกวันหนึ่งมันก็ด้วยความอาหารมันไม่ย่อยมันอยู่มานานๆมันเกิดแก๊สสะสม มันก็เกิดแก๊สในกระเพาะมันเกิดความอึดอัดทำอะไรก็ไม่ได้กระฉับกระเฉง มาอีกวันหนึ่งด้วยความทุกอย่างมันมาแล้วกูก็กินยาระบายตัวเองก็เลย รู้สึกจะถ่ายท้องได้ง่าย พอถ่ายท้องได้ง่ายมันระบายมันเหมือนจะดีขึ้นแต่ด้วยความว่ามันอยู่ในท้องมานาน มันเป็นแก๊สสะสมอยู่เยอะมันก็เลยระบายอย่างหนัก มันเอาไม่ได้ระบายอย่างหนักมันมาจากการที่เอาไม่อยู่ก็เลยพยายามที่จะเพิ่มยาเข้าไป มันกลายเป็นระบายอย่างหนัก จริงมันระบายของเสียออกไปแต่ร่างกายมีความเพลีย จะมาตอบเล่ายาวๆมาตอบสั้นๆว่าระวังการเพลียจากอาการเหล่านี้ และจะเกิดอาการที่หน้ามืดและเป็นลมได้ง่าย มีโอกาสเป็นไข้ มีโอกาสที่จะมีปัญหาในเรื่องของความดันได้เลย ต้องบอกคำนี้นะครับ ก็ดูตัวเองหน่อยดูแลตัวเองหน่อยพยายามทำอะไรเริ่มแก้ที่ต้นปัญหาว่าจะทานอะไรก็เคี้ยวมันละเอียดทานอะไรก่อนนอนพยายามทานอะไรที่มันหนักมันก็จะช่วยได้พอทุเลา ลงเราบอกคำนี้ที่เห็นไหมราชินีเหรียญแล้วมาเป็น3ถ้วยกับหัวถึงบอกว่าการทานเนี่ยมีปัญหานะ อย่าทานสนุกปากมากเกินไป นะครับโอเคจบครบละ สำหรับ วันนี้ของเช้า วันศุกร์นะครับใน Talk with Me ช่วงแรกคราวนี้เราจะมาช่วงที่2ครับ Tarot 360 องศาซึ่งเราจะพูดคุยถึงไพ่ธาโร่สำหรับนี้ครับ Russian Tarot at Saint Petersburg นะครับเป็นไพ่ธาโร่ของเขาเรียกรัสเซียนะ คราวนี้เรามาถึงไพ่ ของคำว่าราชินีพระจันทร์เราเล่ากันไปครบละราชินีพระจันทร์ผ่าน 5W1H ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานการณ์ข้างกายการเงินการงานความรักสุขภาพ โอกาสและก็อุปสรรค อันนี้เป็น episode ที่ 8 ที่เราจะพูดถึง เรื่องสุดท้าย ของราชินีพระจันทร์ เราจะพูดถึงว่าราชินีพระจันทร์จริงๆแล้วในตามตำรา เขาว่าถึงราชินีพระจันทร์ไว้ว่ายังไงกันบ้าง ราชินีพระจันทร์นะครับต้องบอกคำนี้ว่าโดยการวางราชินีพระจันทร์ โดยการตำราเนี่ยโดยคนตามหลักเลยเนี่ย ราชินีพระจันทร์ นะครับเป็นไพ่ธาตุน้ำ ก็บอกคำนี้ ดูสัญลักษณ์ง่ายๆก็บอกอยู่กับน้ำใช่ไหมครับ ไพ่ธาตุน้ำก็จะบ่งบอกถึง ทิศตะวันตก ก็บอกคำนี้ราชินีพระจันทร์ นะครับไม่ตีบางอาจารย์บางตำราก็ตีถึงดวงดาวเขาบอกว่าบางครั้งเขาก็มีอารมณ์เป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยว ไม่พระจันทร์เต็มดวงนะเป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยว นะครับ หรือเป็นข้างแรม คือพระจันทร์เต็มดวงแล้วปุ๊บ อันเนี้ยเป็น แรม หนึ่งครั้ง พระจันทร์ก็จะดูสวยดูมีเสน่ห์เย้ายวนก็บอกคำนี้ นะครับราชินีพระจันทร์ เป็นไพ่ที่แทนราศี มีน นะครับหัวไพ่ราชินีพระจันทร์แทนด้วยราศีมีน เขาบอกว่าราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยานเพราะความราชินีพระจันทร์เป็นการที่ไต่เต้ามา หาความสะดวกหาความสุขสะดวกสบายนะครับแสดงออกถึงความทะเยอทะยานการที่นั่งอยู่บนบัลลังก์กว่าจะมันจุดไม่ได้มันไม่ได้เชิงว่ามีมงกุฎนะ มันก็มีมงกุฎแหละแต่มงกุฎเนี่ยไม่ได้มงกุฎราชินี มันเป็นมงกุฎเหมือนสังฆราชคุณเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม งั้นผ้ามันพาดอยู่บนบัลลังก์บอกไอ้สิ่งที่ได้มา ก็ต้องบอกว่า มันมาจากความ ทะเยอทะยาน มันไม่เป็นอะไรมันเป็นการกล้าแสดงออกด้วย มีโอกาสก็แสดงออก ให้ในเห็นในสิ่งที่ เขาตัวเขาเองมีความสามารถนะครับราศีพระจันทร์ถือตำราอยู่ตำราราศีพระจันทร์ถือมันก็เลยแทนด้วย อะไรครับ มันก็แทนถึงความรู้ บางสำรับนะบางสำรับ เขาเขียนเป็น อะไรเนาะเขาเขียนเป็นไอ้นี่ เขาเขียน เป็น เสาขาวและดำ ขาวและดำมันมีสองด้านถูกไหมครับราศีพระจันทร์จะเป็นคนที่บางทีบางครั้งผมถือว่าเป็นคนที่มีสองบุคลิกเข้าสังคมเป็นวางตัวเก่งแต่มีอะไรที่มัน ซ่อนเร้นไว้อยู่ นะครับราชินีพระจันทร์ บางตำราจะชอบสื่อถึง เมียน้อย แต่ในความที่เป็นราชินีพระจันทร์ ถ้าตอบเมียน้อยมันก็ง่ายไปเนาะไพ่เมียน้อยที่อาจารย์ขุนทองเคยพูดไว้ แต่เป็นผู้หญิงที่ฉลาด วางตัวเป็น นิ่ง มีความสวยฉลาดพูดฉลาดคิด นะครับ มีแต่คนให้ความสนใจแต่ไม่ได้มีคนให้ความจริงใจ เป็นผู้ที่สามารถ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆรอบข้างกายในชีวิตตัวเองและชีวิตของผู้อื่นได้วางแผนหรือเข้าใจชีวิตของคนอื่นได้อย่างสม่ำเสมอราศีพระจันทร์เนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับเป็นทีมงานราศีพระจันทร์เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามการงานเขาเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามการให้ความรู้แต่การทำงานโดยความให้ความรู้เป็นการที่จะต้องลงมือทำจนเป็นผู้ชำนาญการ ทำมันมากกว่า 30,000 ชั่วโมงจนกลายเป็นผู้ชำนาญการประกอบด้วยองค์ความรู้ที่ตามมาทีหลังอีกก็ทำให้คุณมีความรู้มีความสามารถ ถ้าบอกคำนี้ นะครับ ราชินีพระจันทร์ ถ้าบอกว่าพูดในเรื่องของการเงินเขาจะตอบมาว่าราชินีพระจันทร์เนี่ย ร่ำรวย อันดับแรกร่ำรวยความสวย ความมีเสน่ห์ มีทรัพย์สมบัติไหมก็ต้องบอกว่ามีพอสมควร นะครับไม่ได้มีเยอะมากมายสิ่งความสะดวกเนี่ยจะเยอะเพราะมีแต่ความสะดวกเขาค้นขวายหาความสะดวกอยู่ละ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มี โดยส่วนมากมันจะมาจากการขายความสามารถการขนขวายของตัวเอง ราชินีพระจันทร์ถึงจะมีแต่คราวนี้บอกว่าการที่มีเงิน บางครั้งบางทีก็ได้มาจากระบบอุปถัมภ์ มีคนให้ความช่วยเหลือ ถ้าบอกคำนี้ แต่ด้วยความคนราชินีพระจันทร์เนี่ย ได้มาง่าย เหนื่อยยากมาพอเจอคนใกล้ตัวคนในครอบครัว บุตรและบริวาร คุณก็ให้เขาไปง่ายๆด้วยความรักด้วยความเห็นใจด้วยความ ไม่อยากให้เขามานั่งเหนื่อยแบบที่คุณเจอ คุณก็เลยพยายามจะสมทบไปให้นั้นคนราชินีพระจันทร์ก็จะหมดกับไอ้ความมั่งคั่งร่ำรวยทำไมถึงไม่มั่งคั่งร่ำรวยเหมือนคนอื่นบางทีบางครั้งนะครับถ้าบอกคนนี้ได้รถได้บ้านนะแต่ก็จะหมดกับคนในครอบครัวหมดกับให้ที่บ้านไถ่ที่นามันก็บอกมันก็เหมือนก็มีกรรมเนาะ ได้มาก็ต้องจ่ายไป นะครับแต่ที่จริงมันมาจากความที่ ใจดีใจอ่อนเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างไม่อยากให้เหนื่อย อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้น บอกมันเริ่มต้นมาจากความทะยานอยากของเขาด้วยเห็นว่ามันจะไล่ท่านทางกันมา คราวนี้ ถ้ามาพูดถึงความรัก เมื่อกี้บอกแล้วว่าโดยส่วนมาก มีคนให้ความสนใจเยอะแต่คนรักจริงเนี่ย คนรักที่เป็นคนรักจริงของราชินีพระจันทร์คนรักราชินีพระจันทร์จะชอบโหยหาคนจริงใจ ซึ่งมันหาได้ยากมาก บางครั้งบางทีคำว่าราชินีพระจันทร์ถ้าเอาคำว่ามุ่งแต่เอาความสบาย ก็จะมีความรักไปเรื่อยๆเก่งในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับ แต่ก็จะตกบกพร่องในเรื่องของความรัก เชื่อคนง่ายรักคนง่าย และโดยส่วนมากจะมีความรัก มากกว่าหนึ่งโดยเสมอ มีความรักมากกว่าหนึ่งโดยเสมอด้วยความมีเสน่ห์ไงมีคนอยากได้มีคนลุมล้อมมีคนอยากแย่ง แต่ด้วยความหลงคารมง่ายมันก็จะมีความรักไปเรื่อยๆ ก็บอกคำนี้นะครับถ้าไม่วางตัวเองให้ดีก็จะมีปัญหา ได้ นะ แต่เขาว่าสิ่งดีของราศีพระจันทร์เนี่ยที่เห็นจากไพ่ที่เขาว่าตามตำราเลยนะ สิ่งดีไหมนะคือมีความสวยมีความเสน่ห์มีความฉลาดในการประกอบอาชีพมีความ สามารถในการเข้าสังคม ซึ่งถ้าเขาเอาทั้งหมดทั้งมวลนี้มาเล่าให้ฟังบอกราชินีพระจันทร์หรือสังฆราชินีไม่ใช่เป็นคนโง่ ไม่ใช่เป็นคนโง่ กลับเป็นคนที่มีความสามารถถ้าเอาความสามารถความฉลาดหลักแหลมนั้นมาใช้ ผมบอกเลยว่า เขาก็จะมีประโยชน์สำหรับชีวิตเขาอย่างมาก เขาบอกอย่างนี้ และที่พระจันทร์จะมีอีกมุมหนึ่งคือด้วยความเป็นคนที่นิ่งๆนะครับ ทำอะไรก็ตาม รอบคอบชอบแฝงความฉลาดซ่อนความฉลาดไว้ นั้นเขาทำอะไรก็ตามเขาจะเป็นผู้ฟังโดยเสมอเป็นคนที่มีรู้เรื่องของตัวเองโดยเสมอ มีความคิดของตัวเองมีเหตุผลจะฟังทุกๆคนก่อนจะฟังทุกอย่างก่อน แต่บางครั้งบางทีถ้ามันเอาความเห็นอกเห็นใจหรือใจอ่อนมาเดินนำมันก็จะเกิดปัญหาในการที่จะให้คนอื่นเขาทั้งหมดไม่ได้ให้เผื่อตัวเองอันนี้คือปัญหาของราชินีพระจันทร์ นะครับ ก็อย่าไปตีเขาว่าเขาเป็นแค่เมียน้อย ความรักสำหรับราชินีพระจันทร์ต้องตีว่ามันมีปัญหา รักง่าย แล้วก็จะโดนหน่ายเร็วเสน่ห์ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นเสน่ห์ที่บอกแล้ว มันเป็นจันทร์ข้างแรมไง เป็นอะไรที่มันมีเสน่ห์จริงๆ แล้วคุณลองไปมองพระจันทร์ ใน วันแรมหนึ่งค่ำเนี่ย คุณเห็นแล้วโอ้พระจันทร์สวยมากสวยมากกว่า15ค่ำอีก เนี่ยคือเหมือนพระจันทร์ข้างแรมมีเสน่ห์แต่มีแล้ว มีมุมอะไรลึกๆที่บางทีบางคนเข้าไปไม่ถึง ต้องบอกคำนี้ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ Talk with Me สนทนาสไตล์ภชิรวิชญ์ประจำวันศุกร์นะครับที่10กรกฎาคม2563 ถ้าใครเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องบ้านธาโรต์ด้วยนะครับแล้วกดติดตามเรานะทุกช่องทางไม่ว่าจะทางเพจหรือทาง IG เนาะส่วนใครหลายคนครับสนใจอยากขอคำปรึกษาอยากขอคำชี้แนะอยากขอคำช่วยบอกทางบอกทิศผ่านวิชาไพ่ธาโรต์หรือเส้นสายหัตถศาสตร์ เนี่ย เส้นสายลายมือและหัตถศาสตร์เนี่ย ก็สามารถนัดหมายในเบอร์ที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ได้เวลาอันพอสมควรแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ